กับในคืนนี้ บริหาร บุรง
ข้าพระพุทธเจ้า นายอำพล อังคภากรณ์กุล ผู้ว่าราชการจังหวัดแห่งนี้ ขอพระราชทานพระราชวโรกาส สนุนการเผยแผ่ หลักธรรม และการสร้างศาสนวัตถุอีกด้วย
ตามที่ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้